กูจะทวงคืน กูจะแหกแผกเรือนให้เดือดพล่าน จักประหักประหารให้ดับดิ้น แม้ต้องแลกแตกสิ้นทั้งชีวิน จะหานหักปักดินให้สิ้นไป จักมิทนคนมองเสพสุขสม มิยอมตรมระทมทุกข์ไร้สุขสี มิเอาแล้วทำตนเป็นคนดี จักเอาคืนทั้งชีวีที่เสียไป ไม่ทนแล้วนะ ได้เวลาทวงชีวิตคืนละ โทษทีนะ ใครขวางทางจงหายไป กูจะทวงคืน นามปากกา กวี มอต้น ถ้าได้ระบายแล้วทำให้สบายใจ จะเก็บมันไว้ทำไม แค่ระบาย Np